สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเจ้ากรรมนายเวรอยากบอกอะไรกับคุณ ไม่เคยทำหัวข้อแนวแนวนี้นะ แนวแนวแบบ หลอนๆนิดนึงไหม ไม่หรอกเจ้ากรรมนายเวรไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น ภูตผีวิญญาณอะไรอย่างนี้นะ เจ้ากรรมนายเวรอาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรในชาตินี้ ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ หรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่ ชาติภพไหนก็แล้วแต่อะมาดูกันว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ย มีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้าง โอเค ผู้อ่านมองว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะ บางคนอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะเคยไปทำอะไรเขาไว้ในอดีตอะเคยทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจหรือเสียใจหรือเคยไปแยกคู่ของเขา เคยไปแยกคนรักของใคร หมายถึงแยกเขาออกจากกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้ เรื่องของเวรกรรมอ่ะมันเป็นอะไรที่ยุติธรรมเสมอเนาะ ถึงแม้ว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณเขาอาจจะไม่ได้แค้นไม่ได้เคืองอะไรคุณมากเพราะเท่าที่ดูจากหน้าไพ่เนี่ย ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาไม่ได้แค้นไม่ได้ติดใจเอาความอะไรคุณมากมายนะ เหมือนเขา ก็อยู่ส่วนเขาอะค่ะเพียงแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับว่า เรื่องของเวรกรรมอะ ถ้าคุณเคยไปทำอะไรไว้คุณก็ต้องชดใช้ในส่วนของคุณมันเป็นเรื่องที่คุณต้องชดใช้อยู่แล้วต่อให้คู่กรณีของคุณ ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยเขาจะไม่เอาเรื่องเอาความแล้วก็ตามถึงเขาจะอโหสิกรรมให้คุณแล้วก็ตามแต่ว่ามันก็ยังส่งผลถึงคุณอยู่ดีนะในชาตินี้ทีนี้สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่า สิ่งที่คุณต้องเจอ ในชีวิตของคุณในชาติภพนี้นะ เขารู้แหละว่าชีวิตของคุณน่ะ อาจจะต้องพบกับความเหนื่อยยากพบกับความลำบาก แต่เขาอยากจะบอกคุณว่า อดทนนะ ให้อดทนเพราะว่าเขาก็เคยผ่านจุดนี้มาก่อนเขาเคยเจ็บช้ำมาก่อนเขาเคยเสียใจมาก่อน อาจจะเพราะคุณอาจจะเป็นเพราะ คุณทำอะไรที่ส่งผลกระทบกับเขา และมันทำให้ชาตินี้คุณต้องมาเจอเรื่องราว ทำนองนี้ หรือเรื่องราวในเชิงนี้ ผู้อ่านมองว่า คุณน่ะอาจจะเคยทำผิดทำพลาด แต่ความดีของคุณก็มีอยู่เหมือนกัน เขาดูไม่ติดใจเอาความแล้วเขายังอยากจะช่วยเหลือคุณด้วย บางครั้งเขาก็ช่วยคุณเท่าที่เขาช่วยได้นะ บางครั้งก็ให้โชคลาภกับคุณด้วย บางครั้งก็ช่วยเหลือในเชิงที่แบบ อาจจะเตือนสติหรือช่วยเป็นไกด์ไลน์อะไรให้คุณบางอย่าง ก็อย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้ติดใจเอาความไม่ได้โกรธแค้นอะไรคุณแล้วนะคะ และสิ่งที่คุณต้องเจอเนี่ย บางคนอาจจะเหนื่อยยาก อาจจะเหนื่อยยากในการทำงานในการทำมาหากินอาจจะมีภาระหนักอึ้งหลายสิ่งหลายอย่าง บางคนอาจจะเจอปัญหารุมเร้านะคะ เส้นทางของคุณอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ อาจจะไม่ได้เรียบง่ายไม่ได้ทุกอย่างมาแบบง่ายๆหรือสบายๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ได้มัน เจ้ากรรมนายเวรของคุณฝากมาบอกนะคะว่า อดทนนะอดทน แล้วก็พยายามมันอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะ แต่สุดท้ายแล้วคุณจะสำเร็จสุดท้ายแล้วคุณจะผ่านมันไปได้ เนี่ย นะคะสุดท้ายแล้วอ่ะ คุณจะผ่านมันไปได้คุณจะได้รับชัยชนะ ขอแค่คุณมีความอดทนและมีความพยายามก้มหน้ารับกรรมคืออย่าไปโทษโชคชะตาอะไรที่มันผ่านมาแล้วเราแก้ไขมันไม่ได้เราก็ ถือว่าเป็นการรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำแล้วกัน แล้วเมื่อเราชดใช้เสร็จแล้ว มันก็ถึงเวลาที่ เราจะ ได้ใช้ชีวิตของเรา ในแง่ดีๆบ้าง ไม่ต้องไปชดใช้ เวรกรรมอะไรอีกแล้ว เมื่อมันชดใช้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย สิ่งดีๆมันก็จะมาถึง นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ในเมื่อเจ้าทุกข์อ่ะเขาไม่เอาความคุณอยู่แล้ว เขาไม่ได้ติดใจเอาความคุณอะไรมากมายอ่ะ จะด้วยความที่ เขาอาจจะทั้งรักทั้งแค้นคุณก็ได้ มันอาจจะมีความรักอยู่ในนั้นด้วย เนี่ยบางคนน่ะผู้อ่านมองว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรในเชิงของความรัก คุณอาจจะเคยหักอกเขาหรือทำให้เขาเสียใจมาก่อนน่ะในอดีตชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยทอดทิ้งเขาไปอ่ะ ชาตินี้บางคนอาจ จะถูกทอดทิ้ง อาจจะเคยสูญเสียหรือว่าเคยเสียใจ เคยผิดหวังในเรื่องของความรัก กว่าจะประสบความสำเร็จ กว่าจะเจอรักที่ดีๆ ถามว่ามีไหมรักดีๆ มีนะคะ เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะเจอรักดีๆได้ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ เพียงแต่ว่ากว่ามันจะถึงจุดนั้นน่ะ คุณอาจจะต้องทุลักทุเลหน่อยเท่านั้นเอง เขาไม่ได้ถึงขนาดที่จะแบบไปขัดแข้งขัดขาคุณ หมายถึงเจ้ากรรมนายเวรของคุณอะนะ ไม่ได้แบบว่าจองล้างจองผลาญ ฉันจะไม่ให้เธอมีความสุข ฉันจะไม่ให้เธอได้ดีอะไรขนาดนั้นน่ะ ผู้อ่านมองว่าเขาออกจะแบบ เอาใจช่วยคุณด้วยซ้ำ ออกจะเอาใจช่วยคุณด้วยซ้ำ แล้วก็ จริงๆแล้วเขาอยากอยู่อย่างสงบ เจ้ากรรมนายเวรของคุณน่ะ เขาค่อนข้างที่จะปลงได้แล้วด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกเนาะว่า แต่ละคนเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรอาจจะมีมากน้อยไม่เท่ากัน นี่อาจจะเป็นหนึ่งในเจ้ากรรมนายเวรของคุณที่ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับคุณ หรือว่าค่อนข้างที่จะ มีความเกี่ยวพันลึกซึ้งกับคุณ อาจจะเป็นในอดีตชาติหรือเป็นชาตินี้ ก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวร1 2 3 4 5มีหลากหลายคนนะแต่คนนี้อาจจะเป็นลำดับที่1อะไรอย่างเงี้ยที่เขาพยายามมาสื่อสารกับคุณ ที่พยายามจะบอกกับคุณว่า เออฉันก็ไม่ได้อะไรกับเธอแล้วนะ จริงๆแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้แบบยึดติด ไม่ได้แบบ เครียดแค้น ไม่ได้คิดจะจองล้างจองผลาญเธอนะ ฉันก็อยากอยู่ของฉันแบบสงบสงบเหมือนกัน แต่ก็อยากจะบอกว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เป็นไปตามเวรกรรม ตามที่มันควรจะเกิด ชีวิตของเธออาจจะไม่ได้ง่าย อาจจะไม่ได้ สบาย นะไม่ได้สบายมากนักอาจจะต้องใช้ความพยายาม บางคนอาจจะเหนื่อยอาจจะหนักหน่อย แต่ถ้าเธออดทนน่ะ เธอก็จะผ่านมันไปได้ บางคนเคยผิดหวังเคยช้ำ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่ได้ดั่งใจ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะต้องอยู่คนเดียวตลอดไปวันหนึ่งเธอก็จะเจอคนที่ดีคนที่ใช่ ขอแค่ มีสติเข้าไว้ เขาบอกให้คุณ มีสติ บอกให้คุณ พยายามถ้าเป็นไปได้ก็ทำสมาธินะคะ นั่งสมาธิบ้างหรือว่า อาจจะไม่ต้องถึงกับนั่งวิปัสสนากรรมฐานอะไรขนาดนั้นก็ได้ คุณอาจจะปล่อยใจให้สบายๆนะคะให้แบบว่าให้จิตมันนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย นอกจากมันจะเป็นกุศลแล้วมันก็ยังดีกับตัวคุณเองเวลาจิตนิ่ง ความคิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ไหลแล่นได้ดี ผู้อ่านถึงบอกว่าเท่าที่ดูไพ่เนี่ย เจ้ากรรมนายเวรของคุณไม่ได้เคียดแค้นคุณ ค่อนข้างที่จะหวังดีกับคุณด้วยซ้ำอยากให้คุณหลุดพ้นน่ะอยากให้คุณหมดทุกข์หมดโศก ก็สาธุอนุโมทนากับเขาด้วยแล้วกันเนาะ มองดูว่าฝั่งเขาอะดูปลงแล้วอะดูแบบอโหสิกรรมแล้วฉันก็ไม่อยากจะไปยึดติดกับเธอเพราะฉันก็อยากจะปลดปล่อยตัวเองเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณก็ อโหสิกรรมให้เขาด้วยแล้วกันเนาะมันจะได้แบบจบกันตรงนี้แล้วก็ไปมีชีวิตใหม่ที่ดีแล้วก็พยายามอย่าสร้างกรรมต่อกันอย่าสร้างกรรมต่อใครอีก ดูซิแล้วเขามีอะไรอยากจะบอกคุณอีกไหม Forgiveness เขาให้อภัยคุณแล้วเห็นไหม เขาให้อภัยคุณจริงๆให้ไพ่ออกมายืนยันขนาดนี้ เขาให้อภัยคุณแล้ว Meditation bring answer เหมือนที่ผู้อ่านบอกเลยเห็นไหม เขาอยากให้คุณทำสมาธิ อยากให้คุณนั่งสมาธิ แล้วคุณอาจจะได้คำตอบอะไรดีๆ หรือได้ทางออก ได้วิธีแก้ปัญหาดีๆ หรืออาจจะแบบมีสติอะไรมากขึ้น พยายามมีสติให้มากๆนะคะ อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม อย่าโทษโชคชะตา อย่าโทษว่าทำไมแบบฉันต้องเจอแต่เรื่องแบบนี้ ทำไมชีวิตของฉันถึงเป็นอย่างนั้น ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมฉันไม่ได้รับความยุติธรรมเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะมันยุติธรรมอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจำไม่ได้ว่าเราเคยทำอะไรไว้ เพราะฉะนั้นเขาบอกให้คุณใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ตั้งสติ แล้วก็ ก้มหน้าก้มตารับกรรมที่มันเกิดขึ้น แล้วเดี๋ยวมันก็จบ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ท้องฟ้าหลังฝนเนี่ยมันสดใสเสมอ เพราะสิ่งดีๆ มันกำลังรอคุณอยู่ อย่าเพิ่งท้อถอย อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ cleansing water นี่ไง ขอให้มีสมาธิเข้าไว้ ขอให้ทำใจเย็นๆ ทำใจร่มๆเข้าไว้ หาเวลาไปทำบุญให้เขาด้วยก็ดีนะคะ ต่อให้เขาอาจจะเป็นคนเนี้ย ต่อให้เขาจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรในชาติที่แล้ว หรือในชาตินี้ ไม่ว่าเขาจะยังมีชีวิตอยู่ หรือไม่มีชีวิตอยู่ก็ตาม คุณสามารถที่จะทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาได้ อธิษฐานว่าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติ มันก็จะไปถึงเขาอะค่ะ นะ แล้วก็ขออโหสิกรรมกับเขาซะนะ บางคนถ้าเป็นไปได้ไปอาบน้ำมนต์บ้างก็ดีนะคะ อันนี้เขาแนะนำคุณนะ เขาบอกคุณ แล้วจริงๆอ่ะเขาอยากให้คุณใจเย็นๆ ผู้อ่านไม่รู้ว่าช่วงนี้คุณใจร้อนหรือเปล่า หรือว่าคุณเคยคิดลบ คิดร้ายกับตัวเองไหม หรือว่าคิดร้ายกับชีวิตตัวเองไหม คิดลบว่าทำไมชีวิตฉันถึงแย่แบบนี้ ทำไมชีวิตฉันถึงต้องเจอคนไม่ดี ทำไมถึงต้องเจอคนหลอกลวง ทำไมจะต้องมา แบกรับภาระอะไรมากมายขนาดนี้หรือเปล่า คุณเคยแบบ ท้อแท้ กับชีวิตของคุณหรือเปล่า เขาก็เลยอยากจะเตือนคุณนะคะว่า ใจเย็นๆนะเธอ Fellow Traveler support is all around you เห็นไหม เขาคอย support คุณอยู่ด้วย คือเขานอกจากจะแบบไม่เอาโทษอะไรคุณแล้วอะอย่างที่ผู้อ่านบอกไปว่าบางครั้งเขาก็ช่วยคุณด้วยซ้ำ แสดงว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณคนนี้อาจจะเป็นคนที่ อย่างที่บอกอะค่ะ ทั้งรักทั้งเกลียด คือถึงคุณจะเคยทำร้ายเคยทำอะไรไม่ดีกับเขา เป็นเวรเป็นกรรมกับเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก่อนหน้านั้นมันก็อาจจะเคยมีเรื่องราวดีๆระหว่างคุณกับเขาก็ได้ คุณกับเขาอาจจะเคยรักกันมาก่อนก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็อาจจะยังรักคุณอยู่ ก็อาจจะยังมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ หรือไม่ ก็อาจจะเป็นกรณีที่ว่า คุณก็ เคยร้ายกับเขาก็จริง เคยทำร้ายเขาก็จริง แต่คุณก็เคยช่วยเหลือเขา คุณก็เคยดีกับเขาเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณว่าบุญคุณต้องทดแทนแค้นก็ต้องชำระประมาณนั้นน่ะเนาะ แต่เขาอ่ะ เขาก็ไม่ติดใจเอาความอะไรแล้วอ่ะ มันก็เหมือนกับว่าช่วงนี้ตอนนี้เขาก็มีแต่ช่วยคุณ จริงๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณ ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย มันไม่ได้ฝีมือเขา นะคะ ทางตัวเขาอ่ะพยายามจะช่วยเหลือคุณมากกว่าด้วยซ้ำ ไม่ได้จะซ้ำเติมคุณเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ยินดีด้วยนะ ที่เขายกโทษให้คุณ ที่เขาอภัยให้คุณ เจ้ากรรมนายเวรของคุณจิตใจดีนะ คุณก็อโหสิให้เขาด้วยแล้วกัน ก็ ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ